ไวน์ข้าวเหนียวค่ะ <chuckles> ไวน์จากข้าวเหนียวหมากนะคะ จริงๆแล้วข้าวหมากเนี่ยนะคะ เราสามารถใช้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าทำก็ได้นะคะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาก็ใช้ข้าวสั้นๆของเขา ถ้าเป็นทางอินเดียเขาก็ใช้ข้าวเอ่อเม็ดยาวๆเรียวๆนะคะ ถ้าเป็นทางยุโรปนะคะ เขาก็จะใช้ข้าวพื้นบ้านของเขานะคะ จะเป็นข้าวบาเล่อะไรพวกนี้เลยก็แล้วแต่นะคะ คือวัฒนธรรมการทำเอ่อไวน์ข้าวเนี่ยมันมีมาแต่ดั้งเดิมนานมาแล้วนะคะนะคะแต่ทางทาง ญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยเขาก็หมักแล้วก็ได้น้ำมาเนี่ยนะคะน้ำน้ำที่เกิดจากการหมักข้าวหมักเนี่ยเขาก็เอามาจำหน่ายบางทีเขาก็ไปผสมกับเอ่อน้ำผลไม้หรือว่าผสมกับสมุนไพรก็ทำจำหน่ายขวดหนึ่งหลายตังค์อยู่นะคะแต่ของประเทศไทยเนี่ยนะคะเราทำทานกันได้นะคะเราเราทานน้ำข้าวหมากได้แต่เราไม่สามารถที่จะเอามาจำหน่ายได้นะคะคือน้ำข้าวหมากเนี่ยถ้าหมักอยู่ในเวลาสองวันไม่เกินห้าวันเนี่ยนะคะแอลกอฮอล์เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะจริงแล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยระบบทุนผูกขาดอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราไม่สามารถนำมาจำหน่ายได้ก็คือเอ่อเมื่อหมักข้าวหมากนะคะหมักข้าวหมากจำหน่ายแล้วเนี่ยน้ำข้าวหมากที่เราเก็บไว้ก็แช่ตู้เย็นไว้ทานนะคะทีนี้เนี่ย เอ่อปกติแล้วเนี่ยย่าแฟจะชอบเอาข้าวหมากเนี่ยนะคะมาประยุกต์ ทำกับอาหารคาวหวานอื่นๆด้วยนะคะอย่างทำกับข้าวต้มก็อร่อยนะคะเอาข้าวหมากมาผสมข้าวต้มนะคะหรือว่าซุปต่างๆบางทีย่าแฟก็เอามาโรยกับพวก เรียกว่ามะพร้าวนะคะมะพร้าวหรือว่างาอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าขนุนเนี่ยทานก็อร่อยค่ะ แล้วก็ยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะเย็นชื่นใจ บอกว่าย่าแฟไม่ต้องไปซื้อไวน์ที่ไหนเลย ทำไวน์ ไวน์ข้าวเหนียวไวน์ข้าวเจ้านี่แหละค่ะ คุ้นเคยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆนะคะ เรื่องปกติธรรมดามากเลยการทำการทำการทานนะคะน้ำไวน์พื้นบ้านเนี่ยนะคะ
Are you ready to begin? Been a long time waiting on this moment. I'm coming for the win. Knock down, knocked out. Come scream and shout. Ain't no room for hesitation. No way, no doubt. You ain't never felt anything like this. You ain't never felt anything like this. You ain't never felt anything like this.